ดีครับอาจารย์นะคะ เราจะให้อาจารย์สอนวิธีการห่อแพรนะฮะหรือห่อสาลี่ เอาใกล้ๆเลย นี่นะคะ เป็นถุงสาลี่นะหรือถุงแพรก็จะใหญ่นิดนึงแล้วก็จะหนา
อันนี้ด้านหนึ่ง อันนี้ด้านหนึ่ง
ใช่ก็จะมีเหล็กตรงกลางนะ เหล็กตรงกลางจะเอาเหล็กไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะฮะ
แต่อันนี้เราถนัด
เริ่มครับห่อแบบไหนครับ
จกก่อนจก
จกแบบไหน นี่ ตีถุง
นิ้ว อย่างนี้
ตีถุงนะฮะ
จกเข้าไปอย่างนี้นะ
ครับผม
แล้วก็เงียบไป
แงบนะเป็นปากเป็ด
เข้าไป เงียบ
นี่ปากเป็ดเห็นปะ
โอเค สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงต้องทำเป็นปากเป็ดครับ <laughs> อันนี้เพราะว่าเว
ให้มันพองหรือเปล่า
ลาแบบว่าน้ำเข้าไปนะฮะ เวลาน้ำเข้าไปเต็มถุงเขาก็จะน้ำก็จะไหลออกจากดักจากตูดถุงนะตูดถุงน้ำเขาก็จะไหลออกเวลาน้ำเข้าไปอยู่ในลูกแพรนะ
ให้มันไหลออกเนี่ย โอเค
นี่คือ แล้วก็ห่อครับ
พับก่อน พับก่อน
พับแบบไหน
พับมุมหนึ่งนะแล้วแต่ถนัด
พับมุมหนึ่งก่อน พับมุมหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็สวบ
แล้วก็ ดูแล้ว
เอาลูกแพรลูกไหนลูกแพรลูกนี้ สวบลงไป
อันนี้ห่อสองด้านเพราะว่าข้างๆก็มี
นี่ใส่ถุงแพรนะฮะนี่แล้วก็พับด้านข้าง ขยุมพับด้านข้างแล้วก็
กด
ก
ก็กดตูด
ดตูดนะฮะ
ลอง
นี่
โยก
จกถุงเป็นปากเป็ดนะลูกปากเป็ด
พับข้าง
เนี่ยปากเป็ด
ก็สูบ
แล้วก็ซุปไป
ให้มันเข้านะไม่ใช่ให้มันเข้าตรงนี้นะ
เข้าในถุง
ให้เข้าเลย <laughs> ดูข้างหลังก็ได้แล้วก็จะหยุบ
เข้าในถุง นะแล้วก็ หยุมอีกข้างนึงนะแล้วก็
สังเกตตรงนี้อย่าให้หลุด
นี่เลยเห ล็กจะมีสองฝั่งข้างก็หยุมเข้าหากันให้เหล็กมันชนกันนะฮะนี่ให้เกยกันนี่
กดแรงๆ
ให้มันชนกันเกยกันอย่างนี้นะ แล้วก็กดลงนะเพื่อที่ว่าเวลา
ลม
ลมพัดมันจะได้ไม่หักนะ
สูบ
ซุปเข้าไปนะ
เข้านะเข้านะไม่ใช่ว่าห่อตรงนี้นะบางคน
หยุ มด้านข้างก่อนนะฮะพับด้านข้างก่อนแล้วก็เอาซุป แล้วก็หยุมด้านข้างลงไป แล้วก็พับลวดสองฝั่งข้างให้ลวดเกยกันอย่างนี้นะฮะ
กด
ให้ลวดมันชนกันอย่างนี้เกยกันนะแล้วก็ เอาถุงนอนนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้ลมพัดแล้วมันหัก กระยุมด้านข้าง ลวดนี่ ง่ายๆครับไม่ยากแต่ทำให้ดีนะฮะเพราะว่างานละเอียดครับผมเจอเท่าแก่ละเอียดเขาก็จะ เคร่งครัดนิดนึง นี่นะครับ ง่ายๆ หยุมด้านข้างก่อน หยุมข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนก็ได้แล้วก็
แล้วแต่ถนัดเลย
ใส่ลูกแล้วก็มาหยุมข้างขวาอีกทีนะตามมือเราตามถนัดนะตามความถนัดถนัดข้างซ้ายหรือข้างขวาก็หยุมข้างที่เราถนัดก่อนนะนี่เห็นป่ะเห็นเขาหยุมไหม หยุมข้างนึงก่อนแล้วก็สวบใส่แล้วก็มาหยุมอีกข้างนึง นี่แล้วก็พับลวดสองฝั่งข้างนะให้ชนกัน แล้วเอ็นถุง แค่นี้นะฮะ ไม่ยากเลย ค่อยๆทำไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็เป็น พอเป็นเดี๋ยวก็จะเร็วเองนะ จะเป็นคนเร็วเอง ถ้าเป็นอ่ะ
เป็นคนเร็วเองฮะ
นี่นะฮะ นี่นะครับ วิธีการห่อแพร มีซ้ำนี่ครับผม
บายบาย
บ๊ายบาย